จัดเข้ามาแล้วหน้าแบบนี้รู้เลยนะว่าคันนี้คืออะไรนะ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สี่ ประตูนะครับ สามพัน Auto โฟร์ Wheel และคันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่น ไมล์เพียง เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน รถเดิมๆ สวยๆ สี่ ประตู โฟร์ Wheel ครับ เครื่อง สามพัน โครงสร้างเดิมทุกจุด นะครับ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตีลังกากลับสีแน่นอนนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวมันเป็นรถสำรองหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ยางก็ใหม่ รถก็ใหม่นะ ใครหาอยู่รีบๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับผมนะ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้ผมจัดกระบะ V-Cross เข้ามาให้อีกแล้วนะครับ ก็ซื้อกระบะ V-Cross เข้ามาให้ใหม่นะครับ เป็น สี่ ประตู โฟร์ Wheel นะครับ เป็น สามพัน ขับ สี่ นะครับ กับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Z p e t เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ ให้น้องไปรับมานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปแล้วนะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนเอาน้องใหม่ๆไปรับรถบ้างนะครับ ก็คันนี้ได้ V-Cross เครื่อง สามพัน นะครับ รถเดิมๆนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน กิโล ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ราคาค่าตัวนะ ขยับขึ้นจากเดิมแค่หมื่นเดียวนะครับ ปกติเราขาย ห้าแปดเก้า นะครับ คันนี้ขออนุญาต ห้าเก้าเก้า นะ เนื่องด้วยเลขไมล์นั่นเอง นะครับ เลขไมล์น้อยมากเลยนะ ไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ พร้อม Daytime Running Light นะ พร้อม Daytime Running Light นะครับ โปรเจคเตอร์ Daytime นะ ไฟตัดหมอกนะครับ ชุดแต่งนะที่บ่งบอกความเป็น V-Cross นะครับ เป็นสีเทานะ พร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดเลย สีสวยมากเลยคันนี้ นะ ได้สีเทานะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ชุดกันชนนะครับ แนบหน้านี่สนิทเลย นะครับ ชิดๆเลย ชิดๆเลยนะครับ ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ คัสทรงคัสซีด้านในเนี่ย รถเพิ่งซื้อมานะ ดูนะ รถเพิ่งซื้อมานะ นะครับ ดูโช้คองโช้คอัพนะครับ ตัวคัสทรงคัสซีนะฮะ ไม่มีสนิม ไม่มีสนิมเลยนะครับ นะ ถือว่ามันเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ ก็เป็นรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนอกจาก Revo สี่ประตูออโต้นะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเนาะ แต่ปลายกระจกเนี่ยมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นสีเทา คือตัว V-Cross เองเนี่ย มันเป็นรถทรงแบบว่า ลุยลุย ลุยลุยนะครับ มันก็เลยต้องมีบาร์ด้านบน มี rack หลังคา มีบันไดข้าง มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรก นะครับ รัดด้วยยางอีโคเปียเหมือนกันนะ ยางใหม่ด้วยนะ ดอกยางอย่างนิ่มเลย นะครับ นะ คัสทรงคัสซีก็ดำๆ ไม่มีสนิมครับ คัสทรงคัสซีก็ดำๆแบบนี้เลย ไม่มีสนิมนะครับ ราคาค่าตัวเพียง ห้าเก้าเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น นะครับ มีตัว sport bar มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะ ตัวโลโก้เราแกะออกนะ เพราะว่าเราจะขัดสีนั่นเองนะครับ แจ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอามาคืนให้ นะครับ ด้านท้ายก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Isuzu Dmax แล้วก็ตัว Z p e t นะครับ อยู่ฝั่งนี้ที่เป็น ดี ดี ไอ นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับ สีสวยมากนะครับ โครงสร้างตัวรถนะผมบอกเลยว่าการันตีโคตรเดิม เดิมจัดๆนะครับ มีกล้องนะครับ ถอยหลังมือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างฝาท้ายนะครับ เดิมๆแบบนี้เม็ดอาร์คครบเลย เม็ดอาร์คครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คครบๆแบบนี้นะครับ liner เดิมนะ รถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ผมรีบมาทำรีวิวก่อนนะ เพราะว่าผมเห็นว่าเอ้ยมันสวยมากนะ ไอ้พวกรอยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบบควบคุมระบบอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว V-Cross เองนะครับนะพวก traction control พวกเกียร์โฟร์อะไรต่างๆเนี่ยใช้งานได้ดี ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะกระบะ สี่ ประตูออโต้ โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน คันนี้ไมล์เก้าหมื่นสองพัน คันนี้ไมล์เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เป็นรถสำรองหน่วยงานปลดประจำการนะครับนะเนี่ยดูตัวเบาะครับ ไม่มียับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มียับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ รถสวยเดิมบางนะครับ รถสวยเดิมบางนะ ไม่ใช่รถสุพรรณบุรีนะครับนะรถเดิมๆจริงดูเบาะดิ ไม่ยับเลยเห็นไหมนะครับ ไม่ยับ ไม่ยู่ยี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยเป็นโทนแบบออกดำแดงตัด Kevlar นะครับ หลังคาพรมหลังคาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ กระจกตัวนั้นตัดแสงอัตโนมัติพร้อมกล้องบันทึกหน้าให้นะครับ แล้วก็แผงประตูก็จะขีบสีทองนะ ไม่ใช่ขีบสิ คาดด้วยสีทอง ผมก็พูดผิดไปแล้ว คาดด้วยสีทองแบบว่าด้านๆนะครับ แต่สวยนะ แล้วตัวพวกมือจับเนี่ยไม่มียับยุยี่เลย ไม่มียับยุยี่เลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้บานคนขับ ออโต้บานคนขับ ประตูเป็น keyless กุญแจเป็น entry นะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ รถเลขไมล์เก้าหมื่นนะครับ ถึงว่าแบบทำไมเนียนขนาดนี้ เนียนมากๆเลยนะ คือเนียนจริงๆนะคันนี้นะกับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ Z Package Auto โฟร์ Wheel นะครับ ก็คือเอาง่ายคือกระบะขับสี่เครื่อง สามพัน อ่ะเกียร์อัตโนมัติเอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ซอกประตูดูดิครับ หัวน็อตเป็นไง ไม่มีแกะ ไม่มีแกะนะครับ คุ้มๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็จะเป็นปรับความสว่าง ความสูงต่ำไฟหน้านะครับ auto start stop ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ traction control นะครับ ระบบไฟหน้าเนี่ยยังเป็น manual ที่ปัดน้ำฝนยังเป็น manual นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เรื่องตัวระบบล็อกความเร็วเข้ามานะครับ เป็น cruise control เข้ามานะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นตัว Navigator นะครับ เป็นตัว Navi นะครับ เป็นตัว Navi เป็นจอแท้ Isuzu เลยนะครับ ตัวระบบแอร์ก็เป็นอัตโนมัตินะ แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ เลื่อนมาตรงที่บวกลบนั่นเองนะครับ แล้วก็เกียร์ โฟร์ ครับ two high four high และ four low นะครับ แล้วก็อันนี้คือเลขไมล์ครับ เก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นสี่ สองเก้าหนึ่ง เก้าสี่สองเก้าหนึ่ง ครับ เก้าสี่สองเก้าหนึ่ง กับราคา ห้า เก้าเก้า นี่กล้องบันทึกหน้า ห้าเก้าเก้า นะครับ แล้วดูตัวเบาะ ปักคำว่า V-Cross มาอย่างดี ปักมาอย่างเต็ม นะครับ เบาะไม่มียับไม่มียู่ยี่เลยโอ้โหไม่รู้จะพูดอะไร สวยจัดเลย นะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้กระบะสี่ประตูออโต้นะครับ ผมก็มี V-Cross ให้นะครับ แต่อยากได้กระบะสี่ประตูออโต้ธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ขับสี่ ผมก็มี Revo ให้นะครับ รถผมมีครบเลยนะครับ ให้ท่านเลือกตามสบายนะครับ เลือกใช้ได้ตามสบายเลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยซื้อเติมเรื่อยๆ สาขาสองของเรานั่นเองนะครับ เปิดมาฝากระโปรงนี่ใหม่กิ๊บ นะครับ ดูหัวน็อตครับผม ไม่มีขยับครับผม เม็ดองเม็ดอาร์คครบ นะครับ แก้มคงแก้มข้างครบหมด นะครับ ครบหมดเลย นะครับ แขนหน้าแขนซ้ายแขนขวา นะครับ ครบครบแบบนี้นะครับ ซูสปอตเม็ดอาร์คนะ ดู paint mark ดิ ยังอยู่เลย นะครับ แล้วก็ตัว นี่คานหน้า เป็นไง ใหม่กิฟ ใหม่กิฟ นะครับ สองฝั่งเหมือนกัน สองฝั่งเหมือนกัน paint mark ยังอยู่นะครับ น็อตไม่มีแกะ แผ่นเพจเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิม นะครับ ครบครบเลยนะครับ นี่โครงสร้างสวยๆครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว Z เพชรคันนี้นะครับ ห้าเก้าเก้า นะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ครับ